อ่ะลำไยจ๋าสงกรานต์ก็คือไม่ได้หยุดเลยเป็นไงบ้างคะวันนี้มาเล่นที่โฟร์พระนคร
ค่ะ ค่ะ ก็บรรยากาศก็น่าสนุกค่ะว่ามันมีสองโซนวันนี้มีโซนเปียกแล้วก็ด้านในเป็นโซนแห้งแต่ว่าเรามาเล่นช่วงโซนแห้งด้านในค่ะ
สงกรานต์ปีนี้โดนปะแป้งหรือยังคะ
ยังเลยค่ะ แต่ว่าก็มีงานเปียกเรื่อยๆค่ะ ใช่
แต่ปีนี้ก็คิวงานแน่นมากเดือนนี้
เดือนนี้ก็คือแน่นกว่าทุกๆเดือนที่ผ่านมาค่ะว่าเป็นช่วงเทศกาลแล้วก็เป็นช่วงที่เหมือนปีนี้เรารับงานที่เป็นงานแบบอ่างานเปียกเยอะ แต่อย่างปีที่แล้วก็จะไม่ค่อยได้รับงานเปียกเท่าไหร่ค่ะ
พอรู้ว่าหกสิบกว่าคิวตกใจไหมคะ
ตกใจเพราะมันเพิ่มมาเรื่อยๆ ตอนแรกมันตอนแรกมันห้าสิบกว่า แล้วก็มาหกสิบแล้วพอหนูแบบเลื่อนอีกทีนึงเอาหกสิบสองแล้วหกสิบสี่
เออ
หนูก็มันมาจากไหน
เออคิดว่ามันจะทะลุไปมากกว่านี้ไหมคะ
โอ้น่าจะไม่ไม่ไม่น่าทะลุมากกว่านี้แล้วไหมคะเพราะมันแน่นแล้วใช่เวลามันก็น่าจะแบบบีบไปกว่านี้ไม่ได้แล้วค่ะ
อืม สมมติถ้ามันแตะเจ็ดสิบอย่างเงี้ยเราไหวคิดว่าเราไหวไหมคะ
โอ้
<laughs>
<laughs> สงสารน้องเถอะ
โอ้ กลัวเรื่องของการแบ่งเวลามากกว่าค่ะ ใช่หนูว่าประมาณนี้ก็น่าจะแบบแน่นแล้วค่ะ
อืม
ก็เห็นว่าแบบคิวเยอะที่สุดในประวัติการเลยเท่าที่แบบร้องเพลงมา
เดือนนี้ใช่ค่ะใช่ค่ะ เพราะว่าปกติก็จะอยู่ที่ประมาณสี่สิบห้าสิบเนี่ยมากสุดแล้วค่ะห้าสิบกว่าๆแต่ว่านี้หกสิบแล้วก็มันก็หกสิบกว่าๆไปอีกเนี่ยค่ะ
อืมก็
คือโนหนึ่งในไทยเลยนะคะ
โอ
ตอนนี้หลายคนก็ยกให้เป็นแบ้บ
เออ
อินดี้แบบมาแรงนี่โนหนึ่งเป็นยังไงรู้สึกไงบ้าง
เออแบบลูกทุ่งที่หนึ่ง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก็ขอบคุณค่ะแล้วก็ดีใจค่ะที่มีแฟนๆให้การต้อนรับแล้วก็คอย support เรื่องของผลงานเราค่ะ
อย่างคิวงานมันเยอะอย่างนี้มันมีมันมีปัญหาเรื่องของการพักผ่อนมากน้อยขนาดไหนคะ
อืมของหนูตอนนี้ก็ยังไม่มีค่ะเพราะว่ามันไม่ได้แบบแน่นทุกวันมันมีบางวันที่แบบหนึ่งงานสองงานแล้วก็มีมีแบบเช้าบ้างเย็นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ได้เช้าทุกวันใช่ค่ะ
อืมแต่ก็ยังรับได้
ได้ไดได้ค่ะ
อืม
หลายคนก็สงสัยว่าเราแบบรับงานทุกวันขนาดนี้เอาเวลาที่ไหนไปใช้เงินนะคะ
ก็เอ่อใช้เงินก็ถ้าเกิดเป็นแบบออนไลน์ก็จะใช้บ้างตามปกติทั่วๆไปแล้วก็ส่วนมากก็จะหมดไปกับเรื่องการกินอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าเราเป็นสายแบบสายกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อืมใส่ใส่ช็อปออนไลน์ไหมคะช้อปปิ้งออนไลน์
ใช่ ออนไลน์ค่ะเพราะว่าหนูไม่ค่อยได้แบบว่าไปห้างก็จะส่วนมากจะซื้อออนไลน์มากกว่าใช่
หรอ
ซื้อเยอะที่สุดวันหนึ่งกี่บาทนะคะพอบอกได้ไหม
อืมมันแล้วแต่วันน่ะค่ะแล้วแต่วันถ้าเกิดแบบนานๆทีอย่างอย่างนานๆทีไปซื้อพวกเสื้อผ้าหรือว่ากระเป๋าที่ต้องใช้อย่างจำเป็นหรือว่าอะไรก็จะใช้เยอะหน่อยแต่ว่าไม่ได้ใช้เยอะทุกวันจะเป็นนานๆทีมากกว่าใช่
เคยมองเสื้อผ้าตัวเองแบบมันล้นมันเยอะแบบจนแบบไม่มีที่เก็บไหม
ตอนเนี้ยไม่มีที่เก็บเป็นเสื้อผ้าทำงานค่ะเพราะว่าชุดทำงานเราแบบอ่าใส่แล้วเปลี่ยนใส่แล้วเปลี่ยนงานหนึ่งเราจะใช้แบบสองชุดเงี้ยค่ะแล้วแต่วันคือจะเปลี่ยนชุดเป็นชุดหลักแล้วก็จะเป็นชุดชุดสองที่หนูจะเตรียมเองก็คือแบบจะจะเป็นแบบแบรนด์เวียดนามบ้างแบรนด์ต่างประเทศบ้างหรือว่าแบรนด์ไทยบ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แล้วก็เอามา mix กันคือตอนเนี้ยที่มันเยอะคือเสื้อผ้าทำงานเพราะเราใส่แล้วเราก็ไม่ได้เอาไปไหนแล้วหนูก็ยังไม่ได้ขายด้วยก็คือแบบเต็มบ้านเลยตอนนี้
เออกำลังจะถามว่าแบบเอามีแผนจะ
อนาคตจะมีแบบขายไหม
ขายเออ
ก็
มือสองของลำไยอะไร
เออเออ
ตอนนี้กำลังมีแผนว่าอยากจะทำร้านเช่า
อย่างเงี้ย
เพราะว่าแบบอย่างแบรนด์ต่างๆที่เราซื้อมานำเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราใช้แค่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่ได้ใช้อีก ก็กำลังดูๆอยู่ว่าอยากจะทำเป็นร้านเช่า อย่างเช่นพวกชุดที่แบบว่ามันเป็นชุดแบรนด์ที่ตัดเย็บโดยเฉพาะ หรือว่าเป็นชุดที่แบบว่าต้องสั่งทำอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราเอามาใช้บนคอนเสิร์ต เราก็ไม่ได้เอาไปไหน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวกำลังคิดอยู่ว่าอยากจะอยากเปิดร้านเช่าค่ะ
โอ้ดีเลย
เห็นนอกจากนี้นอกจากเอาเงินไปซื้อของแล้วก็คือเปย์ลูกน้องด้วยเห็นลูกน้องบอกว่าลำไยเปย์หนักมาก
อ่า ก็อุปกรณ์ทำงานด้วยค่ะ ส่วนไหนที่มันขาดเหลืออะไรเงี้ยค่ะ ใน อ่า ในส่วนที่เป็นอุปกรณ์เฉพาะตัวของเขา ซึ่งแบบเราอยากได้สเปคประมาณนี้อยากให้ขยับ อ่า ลองแบบนี้ชอบไหมอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะ จะมีให้บ้าง ใช่
เห็นบอกว่าชอบแจกตังค์ลูกน้องเหรอคะ
อ๋อ ก็ด้วยค่ะ แบบเวลาเมา
รับสมัครเพิ่มไหมคะ
เออ
อะไรนะคะ
รับสมัครเพิ่มไหมคะ
เอาไว้ก่อนดีกว่า
เออ เวลาเมาแล้วชอบชอบแจกใช่ไหมคะ
ก็เหมือนจอยๆกันในวงไงค่ะ แบบอยากให้ดื่มอะเหมือนพันแก้วให้อะไรเงี้ยมากกว่า
เออ
หรือมา หรือว่าแบบเพื่อนเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนแบบว่าค่อนข้างจะแบบใส่สปอร์ตอะไรเงี้ยค่ะ แบบประมาณเวลาไปกินไปเลี้ยงหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็จะ support ตรงนี้ด้วย แล้วก็ถ้าเกิดแบบเหมือนเวลาขออะไรอย่างเงี้ยก็จะชอบขอตอนเมาแบบอ๋อเออได้ได้ได้จัดมาเลยอะไรเงี้ยใช่
แบบนี้ลูกน้องไม่ชอบให้เราเมาทุกวันเลยเหรอคะ
อ๋อก็ไม่ชอบเพราะว่าเขากินกันหนัก
มีมีแบบมอมมอมลำไยแล้วแบบอยากได้ทิปอย่างนี้ไหมคะ
โอ้โหส่วนมากหนูจะมอมเขา
เออแต่เราก็โดนจ่ายเอง
เออ
แต่เราเราก็โดนใจเองว่ามีตัวที่มอมมากกว่าเราอีกก็คือตัวแม่ของเราคือช่างแต่งหน้า
เออ
โอ้
อันนั้นมอมเราอีกทีนึงอันนี้ตัวตัวแม่กว่า
เออ
เคยตื่นมาแล้วแบบเอ้ยตังค์หายไปไหนอย่างนี้มีไหมคะ
ไม่มีค่ะเพราะสลิปมันอยู่ในอัลบั้ม
เอา
ใช่มันสลิปมันอยู่
ตื่นมาเคยช็อกไหมว่าแบบ
เออ
เออ
มันโอนเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
ก็มีบ้างค่ะว่าโอ้โหจำอะไรไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
คืนเนี้ย
เออ
โอ้โห
เคย เคยโอนเยอะที่สุดเท่าไหร่คะเปย์รวมๆแล้ว
โอ้
อืม
ทั้งหมดเท่าไหร่
จำไม่ได้เลยค่ะจำไม่ได้เลยมันก็เป็นเป็นแบบยิบย่อยรวมๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่
ก็ก็เยอะอ่ะอ่ะอืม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  อ่ะโอเค
แต่เห็นลูกน้องมีความสุขก็โอเคเนาะ
โอเคก็นานๆทีค่ะแบบสังสรรค์กันนานๆทีเพราะว่าส่วนมากเราทำงานกันหนักแล้วก็อย่างบางทีที่เรามีเวลาพักผ่อนที่จะรีแลกซ์หรือว่าจะแบบมีความสุขร่วมกันปาร์ตี้เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะนานๆทีร่วมสังสรรค์กัน
อืมแล้วเมย์ขออนุญาตนิดนึงค่ะ ก็คือตอนนี้คือน้องอาร์มก็แบบมีงานมีแบบอุ้ย
ครับ
มีมงแล้วตอนนี
ขวัญใจสื่อเล้ย
อืม ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
เราได้แสดงความยินดีกับน้องไหมลูก
ค่ะก็ดีใจกับน้องด้วยค่ะเพราะว่าเราเห็นความพัฒนาของน้องแล้วก็ตั้งแต่วันแรกที่เข้าไปประกวดจนวันนี้คือน้องแบบพัฒนาตัวเองไปแบบรวดเร็วมากแล้วก็แบบว่าสวยขึ้นและสมมงมากๆเราเองก็เอาใจช่วยอยู่ค่ะแล้วก็ตอนนี้เรารู้สึกว่าความพยายามมันไม่เคยทำร้ายใครน้องก็ได้มาถึงจุดที่แบบว่ามันประสบความสำเร็จมากๆในชีวิตด้วยแล้วก็ได้ไปอยู่ในจุดตรงนั้นเรื่องค่าตัวเรื่องอะไรต่างๆคือแบบมันคุ้มค่าเหนื่อย
อืม
ค่ะ
อืม อย่างตัวเอ้ยแต่ลำไรเองก็มีแบบได้ติดตามข่าวบ้างไหมคะ
ค่ะ ติดตามค่ะ ติดตามก็ติดติดตามอยู่เรื่อยๆค่ะ
อยากบอกอะไรน้องไหมหรือว่าเป็นกำลังใจอะไรให้น้องไหมคะ
ก็อยากเป็นกำลังใจค่ะ เพราะว่าตัวเราเองสองคนเราก็เหมือนเกิดมาด้วยกัน แล้วก็ใช้ชีวิตด้วยกันมาตั้งแต่ช่วงแรก ซึ่งตอนที่เราแยกกันเราก็ไม่ได้ทะเลาะกัน แล้วเราก็ยังแบบว่าติดต่อกันเรื่อยๆ อาจจะไม่ได้คุยกันทุกวัน แต่ก็มีการถามสารทุกข์สุขดิบกันบ้าง อย่างเช่นเรื่องของเราที่ผ่านมาน้องก็น้องก็ให้กำลังใจมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างช่วงที่น้องประกวดเราก็ติดตามน้องตลอด ก็คือตอนเนี้ยน้องแบบว่าอยู่ในองค์กรที่ใหญ่ แล้วก็มีแบบคน support เยอะ ก็ต่อไปก็คือแบบน่าจะแบบไม่ไม่ได้มีอะไรที่ต้องน่ากังวลแล้วใช่ค่ะ
ค่ะ ก็คืออนาคตอาจจะได้เห็นมีโอกาสร่วมงานกันก็เป็นไปได้
หนูได้เลยค่ะ หนูได้เลยเพราะว่าส่วนตัวหนูกับน้องเนี่ยคือไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วใช่
อืมแต่ก็อย่าเปรียบเทียบอะไรกันดีกว่าเนาะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
นะคะโอเค
อ่าโอเคค่
คุณ
ค่ะ
คุณกินค่ะ
ะ